ฟุกข้างในมีลงมา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับลา ผมมาครับ เราก็จะไปมาทำตัวที่สองนะ
มีคำถามนิดหน่อย
นี่
แล้วทำไม
Let's go เลย
แล้วทำไมแล้วทำไมผมโอ้ยช่วยผมด้วยครับผมตกครับ
นี่
ช่วย
เลย
ผมบอกผมหน่อย เดี๋ยว ตรงไหนอะ เดี๋ยว
เลยโอเควายไปเขา ได้
ครับ ผมอยากพูดเกี่ยวกับอะไรนะ ผมก็เคยพูดไปแล้ว
ปวด
เออ ของ มีนะครับ
เปิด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 
อย่าเลยอย่าอย่า เพิ่งเลยเลยอย่าเพิ่งเลย
โอ้ก็ได้เรียกสวยครับ ได้ไปตัดไม้แล้วครับ
ด้วย
ผมมีผมมีไม้เสร็จเหลืออยู่
คนเขา ชื่อดังนะครับพังครับเลยไม่ได้เลยไม่ได้มาเนี่ยนะครับ
เอาเฮ้ยบังบังบัง เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเข้าตอนนี้แหละ
เดี๋ยว ขอปรับแสงแป๊บนึงนะครับผม
เอิมคือว่าโอเค
แป๊บนึงครับขอปรับแสงนิดนึงครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตอนนี้คุณฟุกก็โอ้โหครับแหละเฮ้ยฟุก มาทำไม
เฮ้ย ยูวายเสกเหรอ เฮยูวายเสกมา เฮ้ยโอ้โห
ลูกพี่วิ่ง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 
เฮ้ยเร็วเร็ว
พี่พี่ต้องแหลก
ทำไมแสงมองกันสว่างจังอะ
พี่ปรับสว่างไง
เฮ้ยผมเจอแกะครับผมเจอแกะ
ก็ค่ะที่
โอ้โห มาเป็นแบบปัญหา
ได้ไหม ขอร้องอ่ะ
อะไร
ก็ดู ก็ดู แหละ
ไปด่วนไปด่วน
มากเลยอ่ะ
โอเคครับนี้แขกรับเชิญทุกท่านต้องออกก่อนนะครับ
ไปออกแป๊บ โอเค
เออนี่แหละ
โอเคขอบใจมากครับเซิร์ฟใหม่นะครับ
เดี๋ยว
เพราะตอนนั้นซอมบี้มันเยอะมากตอนนี้อาจจะใช่
อัดอยู่ดีเธอตัดต่อได้ดีกว่า โอเคครับสิบนาที
โอ้ย
สิบนาทีปิดคลิปนะครับผม
โอเค
ตอนนี้เราถึงจะเลยนะครับเนี่ย
อ๋อก็ปรับชื้นเหรอ
ใช่ครับโอ้โหเราบุก jungle ดีไหมครับ
ในจังโก้มีอะไรบ้าง
หลังครับไม้เต็มเลยครับแต่มันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ใช่ไม้ ครับ
อะไรวะ
กัน jungle เลยครับ ที่มีเหตุผลที่ต้องต่อไปนะครับเพราะว่าเออมันจะขัดข้องอะไรนิดหน่อย
ที่มามันบุก
ซอมบี้โอ้โหมีคนโบคนนะ บางคนตัว
ครับครับใช่ใช่คนมันโป
คนที่อยู่เอาว่า
E Y สี่
ครับ
E Y สี่
เออใช่
มากเลยครับ
ใช่มันโคตรมืดอ่ะโอเคเนี่ย
แสงมันเยอะว่ะ
คุณคุณฟอกยูครับตามผมมาครับ
แป๊บนึงสิขอปรับแสง
ตามผมมาครับคุณฟอกยูผมจะไป
ขอปรับแสงแป๊บนึง
ใน jungle ผมว่ามันต้องมีถ้ำสักถ้ำนะครับ
เฮ้ย
ไม่รู้สินะ
ชิบหาย
ครับคุณฟอกยูครับ
เออมาแล้วครับพี่น้อง
แล้วคุณแล้วคุณ เค วายเหรอครับ
กูหาย
โอ้พูดอย่างเราไม่ดีครับเด็กเด็กไม่รู้จักมันของหรือเปล่าตอนนี้
ใช่นั่นเราเด็ก
ตามมาครับอยู่ครับ
ต้องเข้าใจครับมัน
ผมมาครับ
ต้องขยับได้ครับ
เออทุกวันนี้เราอายุสิบกว่ากันเลยครับ
สิบ
ของแค่นั้นนี่เป็นใหญ่สุดเลย
โอเคครับ
เอาแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
ของที่เรามีความตัวดีนะครับ
มัว
ตามมาครับ อยู่เนี่ย
ตามอยู่
อยู่อยู่นี่
แม่งมืดมันมืด
อยู่นี่ เดี๋ยวจะยิงคุณเอ่อ
เคยู
Fuck you fuck you
วาย
เค วาย
เออคุณนันวันทูทีครับคุณอยู่ไหน
แม่ง
ใครใครชื่อนั้น
หลุด
ใครชื่อนั้นโอ้ไม่หลุดโอ้ตากล้องหลุดนะคะตากล้อง เออตากล้องหายไปกันหน้าเลย ไม่ต้องตัดต่อ
หกแล้ว
เจ็ดสี่สองแปดสามสี่ เดี๋ยวไปครับตามผมมาครับโอ้ โอ้แผลครับ ช่วงนี้ผมไปเรียน
การคำของตัวเองทำไมวะเนี่ยเกมคือเกม
ใครฟังตอนนี้ก็ถ้าใครอยู่ใน